เป็ดกวนตอนไปกินไอติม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  ไอ้เพื่อนรักแกว่าไหมข้าวของมันแพงขึ้นหรือว่าเราจนลงวะหยิบอะไรก็แพงไปหมด อย่าเศร้าไปเลยแก แกจนฉันก็จนเหมือนแกนี่แหละ <laughs> เป็นยังไงสบายใจขึ้นมาหรือยัง นิดนึงอ่ะ งั้นเราไปหาไอติมเย็นๆกินให้มันสดชื่นดีกว่าเดี๋ยวเลี้ยงเองนี่ป๊าป๊าปะล่า มวก เอาไอติม2ถ้วย ค่ะ ได้แล้วค่ะ เฮ้ยก่อนกินมีอะไรให้ดูเน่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 ดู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  แกบ้าหรือเปล่าเนี่ยทิ้งไอติมเพื่อ เฮ้ยอะไรวะหกหมดทั้ง2ถ้วยเลยอะทำไมมันไม่เหมือนในโฆษณาเลยวะ แกจำผิดยี่ห้อปะ เอองั้นทำไงดีละทีนี้ ถามได้ก็เก็บสิ หืมหน้าร้านเขาเลยนะอดกินของฟรีเลยตูเฮ้ยเล่นอะไรของมันนี่ ถ้าอยากให้มีคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเยอะๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ